พระคุณแม่ยิ่งใหญ่หาใครเปรียบ ไม่มีใครมาเทียบคุณแม่ได้ รักของแม่นั้นเป็นรักจากดวงใจ อวยพรให้แม่ของฉันมีสุขเอย สวัสดีค่ะเด็กๆ คลิปนี้ krupar จะพาเด็กๆมาเรียนรู้หน่วยพระคุณแม่ พร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วตาม krupar มาเลยค่ะ วันแม่แห่งชาติตรงกับวันที่ สิบสอง สิงหาคมของทุกๆปี สิบสอง สิงหาคม เป็นวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ดอกไม้ประจำวันแม่ ดอกมะลิ ดอกมะลิเปรียบถึงความรักอันบริสุทธิ์ที่แม่มีต่อลูก และมีอย่างยาวนานตลอดไป เสมือนสีและกลิ่นของดอกมะลิที่ขาวตลอดเวลา และหอมอบอวลตลอดทั้งวันทั้งคืน ในประเพณีไทย การไหว้มารดา จึงนิยมใช้ดอกมะลิ เป็นดอกไม้หลัก ความสำคัญของวันแม่ วันแม่แห่งชาติ เป็นอีกหนึ่งวันสำคัญที่ทำให้เราต้องหวนกลับมาระลึกถึงพระคุณของแม่ ผู้ให้กำเนิด แม่ผู้เลี้ยงดู รวมถึงแม่ของแผ่นดิน เพราะแม่เป็นบุคคลที่มีความสำคัญมากที่สุดในชีวิต คือบุคคลผู้ให้ชีวิต ผู้คอยคุ้มครอง ผู้มอบความอบอุ่น การปฏิบัติตนที่ดีต่อคุณแม่ ตั้งใจเรียน เชื่อฟังคุณครู รู้จักการแบ่งปัน ไม่แกล้งเพื่อนๆ ช่วยคุณแม่เก็บของเล่น และรู้จักช่วยเหลือตนเอง ช่วยคุณแม่ดูแลน้อง ไม่แกล้งน้อง การปฏิบัติตนในวันแม่ นำพวงมาลัยไปกราบแม่ ขอพรแม่ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ทำบุญตักบาตร และทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ ร่วมงานกิจกรรมต่างๆ จัดนิทรรศการ การประกวด เพื่อรำลึกถึงพระคุณแม่ ประดับไฟตามบ้านเรือน ประดับธงชาติ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ และร่วมจุดเทียนชัยถวายพระพร ในสถานที่สำคัญของส่วนราชการ ในคืนวันที่ สิบสอง สิงหาคมค่ะ การบอกรักแม่ไม่จำเป็นที่เราจะบอกเฉพาะวันแม่นะคะ แต่เราสามารถบอกได้ในทุกๆวัน วันนี้ krupar ขอตัวไปเตรียมพวงมาลัยเพื่อกราบคุณแม่ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ